สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราหงมู่วัยรุ่นร้อยล้านค่ะ
พบกับเฟิร์สเฟิร์สค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่สวนไม้พยุงนะคะเราจะมาดูกันว่าไม้ฮวงหัวลี่ของเราเนี่ยถึงแพง
ใช่ค่ะทำไมถึงว่าหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทสิบไร่สิบล้านบาท
อืม
เรามาดูว่าเห็นละว่าลำต้นเราเป็นแบบเนี้ยแต่ละสวนเราก็ได้ไปดูไปชมแล้วเนาะว่าขนาดต้นไม้
ค่ะ
แล้วก็ ดูว่าลำเป็นยังไงต้นลำต้นเป็นยังไง แต่เราไม่เห็นแก่นชัดๆ เราเจาะให้ดูก็จริง แต่เรายังไม่เห็นลายไม้หรือว่าแก่นชัดๆ วันนี้นะคะ เราได้นำลายไม้เนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นไม้ฮวงหัวลี่นะคะ ที่เรานำมาเนี่ยค่ะ ลายไม้ทำไมถึงสวยทำไมถึงราคาแพงเนี่ยค่ะ
อันนี้ลายเขาจริงๆนะคะก็คือเกิดขึ้นโดยธรรมชาติโดยของสายพันธุ์ของเขาเอง
ใช่ นี่ค่ะ เราได้ทำการผ่าแล้วก็ตัดมาให้คนผู้ชมทางบ้านได้ดู ตัวนี้สิบปีก็ได้ผลแล้วค่ะ ก็คือหนึ่งต้นเนาะขั้นต่ำอยู่ที่
ค่ะ หนึ่งหมื่นบาทค่ะเพราะฉะนั้นสิบต้น
ใช่ค่ะ
คุณจะได้แล้วมีเงินในกระเป๋าแล้วหนึ่งแสนบาทค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทไร่หนึ่งปลูกได้กี่ต้นคะ
ใช่ หนึ่งไร่ปลูกได้หนึ่งร้อยต้นค่ะ
ระยะปลูกยังไงคะ
สี่คูณสี่เมตรนะคะ
แล้วมีการดูแลยากไหมคะ
ดูแลง่ายมากค่ะก็คือตายยากนะคะแถมโตไวด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ชอบอากาศแบบไหนคะ สภาพแบบไหน
จริงๆอ่ะก็คือในประเทศไทยอ่ะคือปลูกได้ทุกทั่วทุกประเทศเลยแต่ถามว่าอ่ะทำไมประเทศจีนพื้นดินเยอะแยะทำไมคุณไม่ปลูกเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยสภาพอากาศเขาค่อนข้างที่จะไม่ดีค่ะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของที่ดินของรัฐบาลของเขาในการจัดการเพราะฉะนั้นประเทศไทยปลูกไปเลยค่ะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้โตดีทั้งหมดค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราได้ไปเยี่ยมชมสวนทั่วประเทศไทยมาแล้วนะคะ ว่ามีการเติบโตได้ดีมาก
ใช่
ยิ่งถ้าเป็นภาคเหนือนะคะ แบบว่า
ภาคเหนือโตไวมาก
โตเร็วมากค่ะ
อืม
แล้วก็ภาคอีสานก็โตเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ส่วนภาคใต้ยิ่งโตดีมากเลยค่ะ ถามว่าทำไมประเทศจีนถึงไม่ปลูกแผ่นดินตั้งใหญ่
ค่ะ
เขาปลูกค่ะ ปลูกได้แค่เฉพาะบางพื้นที่ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วเนาะประเทศจีนเป็นสภาพอากาศที่หนาวเย็น
ค่ะ
บางที่ก็หิมะตก แต่จะปลูกได้แค่เฉพาะเกาะไหหลำ ซึ่งมีอากาศร้อน
ค่ะ
ซึ่งอากาศนั้นจะเหมาะกับประเทศไทยถามว่ามีแค่ที่ไทยไหมที่ปลูกได้
ค่ะ
ไม่ค่ะ ที่เวียดนามก็ปลูกได้ ที่พม่าก็ปลูกได้ ที่ลาวก็ปลูกได้ ซึ่งบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะคะ เรามีบริษัทที่เป็นเครือของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์อยู่ที่ประเทศไทย ประเทศเวียดนาม ประเทศจีน
ค่ะ
แล้วก็ยังมีที่ลาว แล้วก็พม่าอีก ก็
ต้อง
บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็สามารถให้คำแนะนำได้ทั่วทุกที่เขตเลย เพราะว่าเป็นถือว่าเป็นบริษัทเดียวกัน ไม่ว่าที่จะเป็นที่ไทยที่ลาวที่เวียดนามที่พม่า เรายินดีให้คำแนะนำนะคะว่าปลูกแล้วก็ดูแลยังไง ถ้าเป็นที่ไทยจะเป็นไม้ใหม่ ชนิดใหม่ที่ได้นำเข้ามา อาจจะยังไม่รู้ว่าวิธีการดูแลเป็นยังไง ก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะคะ เคียงคู่เกษตรกรนะคะ ผู้ปลูกทุกท่านเลย เราให้คำแนะนำยินดีเลยนะคะ ที่จะออกไปเยี่ยมชมเนี่ยค่ะ เห็นได้ว่าทางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ได้มีการทำเมื่อแต่ก่อนเราได้ทดสอบนะคะ ระยะห่างที่เป็นหนึ่งคูณหนึ่ง สองคูณสอง สามคูณสาม แต่ระยะห่างที่ได้ผลที่สุดก็คือสี่คูณสี่ นี่เราได้มีการทำการบอนบอนต้นไม้ออกนะคะ เพื่อที่จะได้ระยะห่างที่ต้องการทำให้ไม้เจริญเติบโตได้ดีมากกว่า
แต่ถ้าปลูกถี่กว่านี้ล่ะคุณเฟิร์ส
ก็คือไม้จะไม่มีโอกาสได้โตไปมากกว่านี้ค่ะเราจึงได้ทำการบอนออกมาเพื่อที่จะเอาไปปลูกที่อื่นนะคะเป็นพื้นที่อื่น
ถ้าเกิดว่าสี่คูณสี่เราไม่ปลูกเราปลูกสามคูณสามล่ะสิบปีอ่ะเราจะขายไม้ได้ไหม
ถามว่าได้ไหมได้ค่ะแต่ว่าไม้เราจะมีขนาดลำเล็กซึ่งลำจะไม่โตมากคุณคิดแค่ว่าถ้าอยากได้ไม้ใหญ่เราต้องการพื้นที่ใหญ่
ค่ะ
ใช่มันก็จะยิ่งเจริญเติบโตได้ดี
เพราะฉะนั้นจากที่สิบปีเราจะได้เงินเราอาจจะใช้เวลามากกว่านี้
ใช่ค่ะก็เราอยากแนะนำเนาะว่าอาจจะบางพื้นที่ถามว่าทำกี่ปีถึงจะตัดขายได้ สิบถึงสิบห้า ปีที่เราได้เอ่ยไปบอกนั่นคือ สิบ ปีคือพื้นที่สำหรับพื้นที่สมบูรณ์
ค่ะ
และต้นไม้แต่ละสวนไม่จำเป็นที่ว่าต้องตัดพร้อมกันนะคะเพราะว่าเราต้องเลือกต้นตัดซึ่งต้นไม้แต่ละต้นไม่ได้ว่าโตพร้อมกันเหมือนส่วนเนี้ยก็ไม่ได้ว่าจะขนาดต้นเท่ากันนะคะในการตัดเราก็เลือกที่ต้นโตต้นใหญ่ในการตัดก่อน
เพราะว่าส่วนนี้ก็คือค่อนข้างที่จะปลูกถี่บ้างก็คืออยู่ในช่วงทดลองเพราะฉะนั้นในเมื่อสี่คูณสี่เห็นผลดีสุดแล้วก็ค่อยๆมีเวลาแล้วก็ทยอยมาทำอย่างนี้นะคะไม่ใช่ว่าเราจะแนะนำให้ปลูกถี่ๆแล้วยิ่งได้ตังค์นะคะเพราะว่าเราก็อยากให้เกษตรกรเนี่ยได้เงิน
ใช่ค่ะ
สิบปีคุณควรได้เงินแล้วคุณคุณรวยได้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะถามว่าหนึ่งต้นนี่ต้องซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทตลอดไหมไม่ค่ะไม่จำเป็นทางบริษัทซื้อให้ตามอายุปีและ
ค่ะ
ลายไม้นะคะว่ามาดูนี่ถ้าเราดูแลดีลายไม้ก็จะสวยออกมาแบบนี้
นี่แหละค่ะทำไมถามว่าถึงแพงเพราะอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วมันไม่สามารถนับวงปีได้นะคะไม้ฮวงหัวลี่ไม้ของเราจะมีเกิดลายตลอดเลย
ค่ะ
เนี่ยค่ะเมื่อเราผ่าออกมาก็จะเป็นลายอันนี้คือลายที่ไม้ที่ผ่านะคะจากที่มันเป็นลำท่อนๆแบบนี้เราก็มาผ่าให้มันเห็นลายด้านในชัดๆเนี่ยค่ะถามว่าทำไมถึงสวยเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าลายไม้น้อยนะคะที่จะมีไม้ที่เป็นลายสวยๆแบบนี้ไม้สักยังเป็นราคาไหม
ค่ะโอนมาอะไรไม้สักราคาก็ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าของเราแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วต่ำกว่าพยุงไทยไหมคะ
พยุงไทยต่ำกว่าเอ้ยไม่ใช่สิของเราสูงกว่าแน่นอนค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งไม้พยุงไทยที่เป็นราคาสูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้แต่ไม้ฮวงหัวลี่แพงกว่าพยุงไทยอีกค่ะก็สามารถสร้างมูลค่าสร้างให้เกษตรกรไทยปลดหนี้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือว่าพนักงานประจำหรือใครที่สนใจที่จะปลูกไม้ฮวงหัวลี่เราแนะนำให้ปลูกนะคะเพราะว่าทางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ได้ทำทุกกระบวนการถูกต้องตามกฎหมายสามารถตรวจสอบได้เลยทางบริษัทมีพพสิบหกหรือเลขทะเบียนแปลงเพาะ พี ที เอช ศูนย์ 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 สอง เก้า ศูนย์ อยากให้ท่านทุกท่านนะคะที่อยากปลูกเราอยากให้แนะนำให้ปลูกที่ถูกต้องทำทุกกระบวนการถูกต้องตามกฎหมายแล้วอนาคตท่านก็จะสามารถส่งออกไม้ไปยังต่างประเทศได้ถ้าท่านปลูกไม้ถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่วันนี้นะคะสิบปีข้างหน้าท่านมีเงินเก็บและมีเงินออมและใช้ในอนาคตได้ถามว่าอาชีพอ่าไม่มีพื้นที่เลยรอบบ้านได้ไหมคะ
โอ้ยรอบบ้านได้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะพื้นที่แค่นิดเดียวเพราะว่าที่เวียดนามเนาะพื้นที่แค่เมตรเดียวค่ะก็สามารถลงปลูกได้ไม่จำเป็นว่าอ้าวต้องซื้อทีละเป็นไร่หรือว่ายี่สิบต้นร้อยต้นอย่างเงี้ยขึ้นไปหรือเปล่าไม่ค่ะห้าต้นสิบต้นปลูกได้ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเงินออมในอนาคตปลูกไม้ยังไงก็เป็นราคาค่ะ
ถ้าคุณปลูกขนุนสิบต้น คุณคิดว่าคุณจะได้เงินหนึ่งแสนไหม
คงไม่ถึงค่ะ
อืม
อีกอย่างต้องรีบขายนะ เพราะว่าถ้ามันสุกหรือว่ามันหมดฤดูกาลของมันมา เราก็ไม่ได้ละ แต่ถ้าปลูกไม้ฮวงหัวลี่ เราสามารถตัดได้ตลอดตัดได้ทุกวัน ถ้าคุณอยากตัดพรุ่งนี้ เราไปซื้อให้พรุ่งนี้เลย ถ้าตัดวันนี้เราก็ซื้อให้วันนี้
เราไม่รู้หรอกค่ะว่าในอนาคตเราอาจจะเป็นจำเป็นเดือดร้อนที่ต้องใช้เงินในส่วนนี้แต่อย่าลืมไปว่าเรามีไม้ฮวงหัวลี่ในบ้าน เพราะฉะนั้นเขาอาจจะช่วยคุณได้ในอนาคตค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อยากให้เกษตรกรเนาะหรือว่าผู้ปลูกที่สนใจเนาะอยากให้ศึกษาดีๆก่อนว่าที่จะปลูกหรือท่านไปซื้อมา ท่านได้ซื้อไม้มาจากบริษัทหงมู่ไหมได้ซื้อมาจากที่ที่มีขึ้นทะเบียนแปลงปลูกไว้ไหมถ้าตรวจสอบให้ดีๆก่อนไม่งั้นอ่ะคุณจะเป็นไม้เถื่อนนะคะปลูกสิบปีก็ไม่สามารถขายและส่งออกได้
ค่ะ
แล้วอีกอย่างเผลอๆอาจจะโดนจับด้วยนะคะ
คนขายกล้าเถื่อนอาจจะรวยแต่คุณอาจจะจนแถมติดคุกค่ะ
ใช่ค่ะ อยากฝากไว้นะคะสำหรับวันนี้เราดูแลไม้วันนี้
แล้วในอนาคตไม้จะดูแลเราค่ะ
หงมู่วัยรุ่นร้อยล้านบ๊ายบายค่ะ